สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 16 นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเติม crossword นะคะ แล้วก็การตอบคำถามนะคะ เราจะดูควบคู่ไปกับสมุดนะคะ ที่เราจดไปนะคะ คือคำศัพท์บทนี้นะคะ นี่นะคะ Unit 2 นะคะ ที่เกี่ยวกับ sailing, skiing, climbing, surfing, cycling, skateboarding, swimming, running, fighting, dangerous, exciting คำศัพท์พวกนี้นะคะ นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาดูควบคู่ไปด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ อันดับแรกนะคะ across นะคะคำว่า across แปลว่าแนวนอนนะคะ เขียนไว้นะตามลูกศรเลยค่ะ ต่อมา down แนวตั้งค่ะ เราจะมาทำแนวนอนก่อนนะคะ แนวนอนมีข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 นะคะข้อ 2 เขาบอกว่า I think climbing is จุดจุดจุดนะคะ I think think ตัวนี้แปลว่าคิดค่ะ ฉันคิดว่า climbing แปลว่ากีฬาอะไรคะ climbing ดูสิคะ ดูควบคู่ไป climbing แปลว่ากีฬาปีนเขา ฉันคิดว่ากีฬาปีนเขานะคะ มันจุดจุดจุดปีนเขามันทำไมคะ ไปดูข้อ 2 สิคะ มีตัว F ขึ้นต้นแสดงว่าต้องเกี่ยวกับอะไรแน่นอนเลยเนี่ย ตัว F ขึ้นต้น ไปดูสิคะนักเรียนที่เราจดมีกีฬาอะไรไหมที่ขึ้นต้นด้วยตัว F นี่นะคะ มันไม่ใช่กีฬาแต่มันคือคำว่า frightening แปลว่าหวาดกลัว ฉันคิดว่าการปีนเขาเนี่ยนะคะ มันหวาดกลัวอ่ะนักเรียนใส่คำว่า frightening ลงไปนะคะ F R มีตัว F แล้วนะคะใส่ลงไปได้เลยค่ะ ให้ดูควบคู่ไปกับสมุดนักเรียนนะคะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ party party นะคะ แปลว่า งานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยง ฉันคิดว่างานเลี้ยงเนี่ยนะคะ มันจุดจุดจุดมันทำไมคะ มันเป็นยังไงงานเลี้ยง ไปดูข้อ 3 ค่ะ มีตัว U ตัวเดียวนะคะ งานเลี้ยงส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีความสนุกใช่ไหมคะ ความสนุกนะคะ คือคำว่า fun นะคะ F U N fun นะคะ แปลว่าสนุกค่ะ สนุกสนานนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนคำว่า fun ลงไปค่ะ F U แล้วก็ N นะคะ ต่อมา down ค่ะ แนวตั้งนะคะ เขาบอกว่า Betty thinks surfing is จุดจุดจุด Betty นี่เป็นชื่อคนนะคะ thinks บอกแล้ว thinks ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ เหมือนข้อ 2 เลย แปลว่าคิดนะคะ Betty คิดว่า surfing surfing คือกีฬาอะไรคะ surfing นี่ คือกีฬาโต้คลื่นนะคะ Betty คิดว่ากีฬาโต้คลื่นเนี่ยมันจุดๆๆมันทำไมคะ ไปดูข้อ 1 มีตัว D ขึ้นต้น มีตัวไหนไหมคะที่มีตัว D ขึ้นต้นคำศัพท์ที่เราจด คือคำว่านี่นะคะ dangerous นะคะ แปลว่าอันตราย เบตตี้คิดว่ากีฬา surfing นี่นะคะกีฬาโต้คลื่นมันอันตราย เพราะฉะนั้นใส่คำว่า dangerous ลงไปค่ะ A N G มีแล้วนะคะ ดูดีๆนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปใส่ซ้ำนะคะ ต่อมาข้อ 4 นะ John thinks skiing skiing คือกีฬาอะไรคะ นี่ค่ะ skiing คือการเล่นสกีใช่ไหมคะ จอห์นคิดว่ากีฬา อ่ะ จอห์นคิดว่าการเล่นสกีเนี่ยมันทำไมคะ ไปดูข้อ 4 มีตัว e ขึ้นต้น มีตัวไหนไหมคะที่มีตัว e ขึ้นต้น คือคำว่า exciting นะคะ นักเรียนก็ใส่คำว่า exciting ลงไปนะคะ นี่นะคะ ตัว e มีแล้วนะคะ ตัวไหนมีแล้วนักเรียนไม่ต้องไปใส่ให้เขานะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ เจนค่ะ โทษค่ะ Jane thinks cycling cycling คือกีฬาอะไรคะ cycling นี่ ปั่นจักรยานนะคะ เจนคิดว่าการปั่นจักรยานเนี่ยนะคะ มันทำไมคะ มีตัว B ขึ้นต้น ใบ้ให้ว่าคำว่าน่าเบื่อ คำว่าน่าเบื่อภาษาอังกฤษคือคำว่า boring นะคะ มันน่าเบื่อนะคะ เพราะฉะนั้นใส่คำว่า boring นะคะ B O R I N G นะคะ boring ต่อมานะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดข้อ 4 กันนะคะ นักเรียนก่อนจะไปดูเช็คเรียบร้อย เช็คความเรียบร้อยของคำตอบด้วยนะคะ ต่อมาเป็นแบบฝึกหัดข้อที่ 4 นะคะ เขาบอกว่า answer the questions นะคะ ให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 5 เนี่ยนะคะ ด้านบนจะเป็นคำถามที่เขามีมาให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนมีหน้าที่แค่ตอบนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า what sport is the most exciting what sport sport ตัวนี้นะคะ แปลว่ากีฬานะคะ the most ค่ะ คำนี้สำคัญมาก the most ตัวนี้แปลว่า มากที่สุดนะคะ exciting นะคะ exciting แปลว่าอะไรคะ ไปดูคำศัพท์สิคะ เหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่ในคำศัพท์นี้อยู่นะคะ exciting แปลว่า ตื่นเต้นนะคะ กีฬาอะไรนะคะที่มันน่าตื่นเต้นนะคะ มากที่สุดนะคะ กีฬาอะไรเอ่ย บางคนบอกว่าอาจจะเป็นการเล่นสกีนะคะ สกีภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือคำว่า skiing นะคะ นักเรียนก็เอาคำว่าสกีมาใส่นะคะ ใส่ชนิดของกีฬาก่อนนะคะ skiing นะคะ ต่อมาเราจะไม่ได้บอกแค่ตอบแค่นี้นะคะ เพราะเขาให้มาเนี่ยนะคะ เป็นคำข้างหลังคือมากที่สุดนะคะ กีฬาที่ตื่นเต้นมากที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะต้องเขียนให้เต็มประโยคนะคะ ขยายความด้วยนะคะ เราจะใส่นะคะตั้งแต่ นะคะ ข้างหลังก็คือคำว่าตั้งแต่ is เลยนะคะ นี่นะคะ เราจะเอามาใส่ต่อเลย is the most exciting นะคะนำมาใส่ตรงนี้เลยค่ะ is the most exciting นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ What sport is the most frightening? Frightening แปลว่าอะไรคะ Frightening แปลว่า เรามาดูคำศัพท์ค่ะ Frightening แปลว่าอะไรคะ หวาดกลัว เพราะฉะนั้นนะคะ กีฬาอะไรนะคะ ที่นักเรียนคิดว่าหวาดกลัว น่าหวาดกลัวมากที่สุดนะคะ อาจจะเป็นอะไรคะ อะไรเอ่ยที่มันน่าหวาดกลัว หวาดกลัว ปีนเขานะคะ อาจจะเป็นปีนเขาก็ได้นะคะ climbing นะคะ นักเรียนก็ใส่ลงไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องขยายความด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนำคำตั้งแต่ประโยคที่ว่า is the most นะคะ frightening มาใส่ตรงนี้นะคะ แบบนี้ ต่อมาข้อ 3 นะคะ What sport is the most boring? Boring ตัวนี้นะคะ แปลว่า น่าเบื่อค่ะ กีฬาอะไรที่น่าเบื่อ ส่วนใหญ่จะเป็นปั่นจักรยานใช่ไหมคะ เพราะว่าปั่นคนเดียวเลยนะคะ คือกีฬา cycling นะคะ นักเรียนอาจจะดูก็ได้นะคะอ่ะปั่นจักรยานนะคะ อยู่นี่นะคะ cycling CYC นะคะ ใส่เลยค่ะ ดูในสมุดของตัวเองก็ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเหมือนเดิม ตั้งแต่ is เลยค่ะนำมาใส่ตรงนี้เอาใส่เองนะคะทีนี้นะต่อมานะคะ ข้อ 4 What sport is the most dangerous? Dangerous แปลว่า อันตรายนะคะ กีฬาอะไรที่นักเรียนคิดว่ามันอันตรายมากที่สุดคะกีฬาอะไรเอ่ย อาจจะเป็นอะไรคะ อะไรเอ่ย เซิร์ฟนะคะ การเล่นเซิร์ฟ เพราะว่าเล่นในทะเลนั่นเองนะคะ อาจจะตอบอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความคิดของนักเรียนนะคะ แต่ประโยคข้างหลังเนี่ย เราก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่ is the most dangerous นะคะนำมาใส่ตรงนี้ค่ะ ต่อเลยนะคะ ต่อมาข้อ 5 What sport do you like best นะคะ like ตัวนี้แปลว่าชอบค่ะ Best นะคะ best ตัวนี้แปลว่าที่สุดค่ะ กีฬาอะไรที่นักเรียนชอบมากที่สุดคะ อันนี้นะคะอาจจะตอบไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนใส่ชนิดของกีฬานะคะ ดูจากอะไรนะคะ ดูจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ นักเรียนเลือกเลยค่ะนะคะ อาจจะเป็น swimming ก็ได้นะคะ running ก็ได้ แต่ประโยคข้างหลังเราก็จะใส่ตรงนี้ลงไปนะคะ เขียนต่อว่า the best นะคะ บอกหน่อยนะคะว่ามันเป็นกีฬาเนี่ยที่เราชอบมากที่สุดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นชนิดของกีฬานะคะ ให้นักเรียนใส่เองนะ เช็คคำตอบให้ดีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ